สวัสดีค่ะ ทุกคนแอชชี่ comeback แล้ว ไม่ได้อัพ YouTube นานมากเพราะว่า เนื่องจากช่วงที่ดิฉันเรียนจบก็คือ หายไปเป็นมนุษย์เงินเดือน หายไปทำงานประจำแล้วก็แบบยุ่งๆ ไม่ค่อยได้มีเวลากลับมาอัปเดตหรือ active ช่อง YouTube เท่าไหร่เพราะมันต้องใช้เวลาเนาะแต่ว่าสิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือ ฉันมาพร้อมกับการติ่งใหม่ค่ะ ก็คือฉันติ่ง T-POP ค่ะ ที่ผ่านมาถ้าทุกคนย้อนไปดูช่องฉันหรือว่าใน Twitter ฉันเอง ฉันจะติ่งแบบ ฝั่งสากลฝั่งจีนอะไรวนๆอยู่แค่นี้ แล้วอาจจะมีแวบๆไปเกาหลีบ้าง ผู้ชายนานาชาติทั้งหลาย แต่ว่าไม่เคยเป็นประเทศไทยเลย แล้วบังเอิญว่าปีนี้ใครจะไปคาดคิดว่าการติ่งของดิฉันหวนคืนสู่แผ่นดินเกิดค่ะ หวนคืนสู่มาตุภูมิสุดๆ ก็คือ ปีนี้ดิฉันได้มาติ่งเจฟซาเตอร์และ ATLAS ค่ะ เพลงเขามันดีไง มันแบบมันก็ต้องสนับสนุนวงการ T-POP เพลงดีๆ ศิลปินดีๆเขาเก่งเราก็ต้องสนับสนุนจริงไหมคะ เออ แต่เขาก็หล่อด้วยไง เออ นี่ก็ถือว่าแบบเป็นกำไรชีวิตเรา ก็ถ้าเออหายไปก็อัปเดตชีสักหน่อยละกันก่อนที่จะเราจะมาช่วงแอชชี UNBOX บังเอิญว่าแบบมันมีช่วงต้นปีหนึ่งที่เราได้ไปงานหนึ่งแล้วเราไปเจอ ATLAS เราจำได้ว่าเพื่อนเราชอบ เราเห็นหน้าค่าตา ATLAS มาบ้างเห็นชื่อวง แต่ว่าเราจำ member ไม่ทุกคนแล้วเราก็แบบไปเจอเขาที่งานงานหนึ่งแล้วเออเขาก็เออเราก็ไปขอถ่ายเขาเนี้ยเขาตามปกติอะไรเงี้ยแล้วหลังจากนั้นเราก็เจอเขาหลาย ๆ งาน หลังจากนั้นเหมือนกัน ซึ่งแบบก็ประมาณ สามสี่ ครั้งอะไรเงี้ยซึ่งแบบเออน้องๆเขาก็แบบเออก็หล่อดีด้วย แล้วก็แบบว่าเขาก็ดู nice กับแบบ กับแบบทุกๆคนอะไรเงี้ยก็เลยอ่ะตามไปฟังเพลงเขาซะหน่อยประจวบเหมาะช่วงเดียวกัน เราก็ชอบฟังเพลงเจฟซาเตอร์อะไรเงี้ยแล้วมันก็มีงาน T-POP Stage ใช่ปะเราก็เลยว่าเออนั่งดูแล้วปุ๊บเออมันมีเจฟซาเตอร์แล้วช่วงนั้นเจฟซาเตอร์จะปล่อยเพลง Black Tie เราก็เลยตั้งใจว่าโอเคฉันจะไปดู Black Tie แบบไลฟ์สดเป็นที่แรกฉันก็เลยแบบว่าอ่ะแล้วก็ดูแล้วมันก็มีวงไฮมีแบบ ATLAS ด้วยก็เลยแบบมี PERSES ด้วยโอเคงั้นก็ซื้อบัตรเลยละกันเพื่อที่แบบจะไปดูวันนั้นเราก็เลยไปดูพี่เจฟเราก็ไปดู ATLAS ซึ่งเราอ่ะเคยดู ATLAS ครั้งหนึ่ง ที่แบบเป็นโชว์นะแบบแต่ถ้าตอนเจอเคยเจอหลายรอบแต่ว่าตอนที่ไป ดูโชว์จริงๆอ่ะคืองานที่ M Choice M Choice เราก็ถือว่าเราก็ประทับใจมากแล้วเราก็แบบ ค่อนข้างที่จะประทับใจน้องแทนและเออร์วินเป็นพิเศษ กลับมาที่งาน T-POP อีกรอบแล้วเราก็เลยแบบไปดูงานนั้นแล้วเราก็แบบเชี่ยนี่คือ full performance นี่คือแบบใส่เต็มมากร้องเล่นแล้วแบบ entertain แล้วก็คุยสนุกแล้วมันไม่มีช่วงที่มันแบบ ปล่อยให้เราเบื่อนึกออกปะคือแล้วคือสิ่งที่ประทับใจคือแฟนคลับร้องเสียงแบบดังมากแล้วเขาก็กรี๊ดดังมากคือ energy มัน high มากแล้วแบบวงก็เต้นเท่คือเราเราดูไกลประมาณนึงคือเราเน้นดูจอเราไม่ได้ดูใกล้แล้วแต่คือเราจำความรู้สึกได้ว่าวันนั้นนะเสียงกรี๊ดดังมากและ ATLAS แบบแสดงดีมากๆแล้ว energy มันส่งถึงแม้กระทั่งว่าเราอยู่ข้างหลังก็เลยรู้สึกว่าเชี่ยนี่เราแบบไปอยู่ที่ไหนมาวะทำไมเราถึงไม่ได้รู้จัก ATLAS เร็วกว่านี้หรือว่าที่ก่อนหน้านี้ที่เรารู้จักแบบได้เจอในงานแล้วเราฟังเพลงแบบ ฟังเพลงรักเธอที่แบบประกอบซีรีส์เรื่องค่อยๆรักอะไรเงี้ยเราก็แบบทำไมเราถึงแบบ มาค้นพบเขาช้าจังเลยวะแล้วพอช่วงท้ายๆโชว์เป็นวันที่เขาประกาศว่าเขาจะมี fan meet เป็นครั้งแรกก็คืองานฮาโลวีนซึ่งมันคือสิ้นเดือนเราก็เลยแบบโอเคมันโดนเส้นขนาดนี้แหละยังไงก็ต้องไปฉันก็เลยวันที่กดบัตรฉันก็แย่งชิงไปแล้วฉันตั้งใจว่าจะไปบัตรสองพันห้าร้อยด้วยแต่ฉันกดไม่ได้ ฉันก็เลยไปได้แค่บัตรประมาณพันสามหรือพันห้าเนี่ยจำไม่ได้แต่อยู่ชั้นบนน่าจะพันห้านะเออวันนั้นนะก็คือได้เจอใกล้ๆเพราะได้ high touch ด้วยแล้วแบบน้องๆหลายคนก็แบบขึ้นมาชั้นบนใช่ปะ เราก็เลยแบบ เขาน่ารักและเขาก็น่าสนับสนุนแล้วคือตอนที่ฉันนั่งดูโปรเจกต์อะไรเงี้ยฉันก็แบบร้องไห้ตามให้กูแบบมึงกูยังกูติ่งเขายังไม่ถึงเดือนเลยแล้วกูยังแบบไม่ได้แบบรู้จักเรื่องราวของทุกคนกูยังตอนนั้นยังฟังเพลงไม่ครบด้วยซ้ำมั้งคือแบบกูรู้จักเขาผิวเผินมากแต่ว่าวันนั้นก็คือไปดู fan meet แล้วมัน fulfill หัวใจเรามากเราก็รู้สึกว่าเชี่ย นี่แม่งแบบเป็นทรายสุดๆที่เราจะต้อง มาติ่ง T-POP แล้วล่ะคือจริงๆเรื่องของเรื่องในวันนี้น่ะจะมา unbox อัลบั้ม ซึ่งกูยังไม่ได้เข้าเลยเพราะกูมัวแต่เล่าอยู่ว่ากูมาติ่ง ATLAS ได้ไงซึ่งถามว่าใครอยากรู้ก็ไม่ได้มี <laughs> แต่ช่องฉันแปลว่าอิสระฉันจะเล่าอะไรก็ได้อ่ะบทบทสรุปมันก็ไม่อยู่ที่ว่า ฉันก็เลยได้ติ่งแล้วฉันก็ ปัก main ซึ่งก็ตอนนี้กูก็ยังตอบตัวเองไม่ได้กู main แทสหรือเออร์วินแต่ว่า หรือว่ากูชอบพี่เจษหรือว่ากูอะไรยังไงแต่ว่าเอาเป็นว่าฉันชอบทุกคนละกันค่ะและเขาก็เป็นวงที่ดีและวงที่เจ๋งทุกคนอย่าลืมไปฟังเพลงกันนะคะ นั่นแหละค่ะทุกอย่างมันก็เลยนำพามาสู่ ฉันซื้ออัลบั้มเขา พยายามบอกตัวเองว่าฉันจะไม่อินกับการ เก็บการ์ดซื้อการ์ดเพราะมันก็แบบก็มึงมันก็เป็นแค่กระดาษปะวะแต่ในจุดนี้ น้องแท้รักพี่ได้ไหมคะ เออร์วินรักพี่ได้ไหมจ๊ะ พี่อยากแกะได้การ์ดพวกเธอมากเลยคือเห็นที่แฟนคลับหลายๆคน เอ่อลงรูปกันอะแล้วรูปมันน่ารักมากก็รู้สึกว่า <laughs> อยากได้การ์ดน้องแทสกับเออร์วินโดยเฉพาะเออร์วินอะอยากได้การ์ดที่แบบที่เออร์วินแบบวิ่งขื่อในลุคของแบบเคนใน fan meet อะ คือวันนั้นน่ะวันที่ fan meet ใช่ปะเริ่มแกะเลยแล้วกันเนาะจะได้ไม่เสียเวลา วันที่ fan meet ฉันก็ high touch แล้วแบบฉันก็โอเคเห็นเออร์วินแต่งเป็นเคนฉันก็ไปพูดว่าแบบ Hi เคนใส่เขา แล้วเขาก็ตอบฉันมาหวัดดีครับบาร์บี้จุดนั้นก็แบบ โอ้ยใจเรามันไม่เป็นของเราแล้วแล้ววันนั้นทำผมบลอนด์แล้วก็แบบทำไฮไลท์สีชมพูโอ๊ยหล่อชิบหายอ้าวในช่วงต้นคลิปมันบอกว่ามัน main แท้วะฉันก็ชอบทุกคนแหละใครหล่อใครเท่คือเรารู้สึกว่าเสน่ห์ของ ATLAS มันคือตรงนี้ว่าแบบแต่ละคนมีเสน่ห์บางอย่างที่น่าจะทำให้ให้เราชอบได้ไม่ยากคือต่อให้ you จะปัก main หนึ่งคนแต่ว่าสุดท้ายแล้วถ้า you ไปตามดู ATLAS at Play ที่แป้งแบบขำชิบหายอะไรเงี้ยสุดท้าย you ก็จะแบบประทับใจ member คนอื่นอยู่ดีเขาเป็นศิลปินที่เก่งด้วยและและเป็นศิลปินที่แบบ sense วาไรตี้เลิศอะ คือกูขำชิบหายกันดู ATLAS at Play คือห้ามดูตอนกินข้าวนะคะเพราะว่าขำมากก็กล่องนี้เขาบอกว่าให้ถ่ายวิดีโอตอนอัดซึ่งตอนนี้ทุกคนก็มาเป็นประจักษ์พยานไปพร้อมกับฉันนะคะ มึงมันเป็นคลิป unbox ที่ยาวมากเลยนะขอบคุณทุกคนที่ถ้าเกิดใครกดเข้ามาดูว่าการ unbox เอ่อการ unbox แบบอัลบั้มของ T-POP ครั้งแรกของดิฉันจากคนที่ไม่เคยเป็นติ่ง T-POP มาก่อนมันจะเป็นยังไงก็ขอบคุณเข้ามาดูกันนะคะและอย่าลืมไปติดตาม ATLAS กันด้วยถ้าใครแบบเป็น marker ที่หลงทางเข้ามานะคะอัลบั้มใหญ่มากกูนึกว่าหนังสือสารานุกรม หลังจากที่ที่แรกเออหลายๆคนในด้อมบอกว่ามันเหมือนกล่องอาหารเสริมซึ่งดิฉันก็มองว่าใช่แล้วก็สักพักหนึ่งคนก็บอกว่าเอาไปเทียบกับไซส์ของแผงไข่สามสิบฟอง ซึ่งก็ไม่เกินจริงเพราะมันใหญ่มากคืออัลบั้ม เขาใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอคะอุ้ยทุกคนกูตื่นเต้นเนาะ อยากได้การน้องแทนน้องแทนรับพี่ได้ไหมรับพี่ได้ไหมจริงๆทุกคนน่าจะเห็นอัลบั้มกันมาแล้วแหละเพราะว่าเออหลายๆคนก็แบบโพสลงโซเชียลมีเดียกันเยอะแล้วแต่ว่าฉันก็เพิ่งได้แกะค่ะเพราะว่าฉันเพิ่งกลับมาจากต่างประเทศแล้วแบบอัลบั้มส่งตอนนี้ฉันอยู่ต่างประเทศพอดีฉันก็เลยแบบเพิ่งได้มาแกะเออแล้วมันเปิดยังไงครับเนี่ยอ๋อ โง่เอง อ่ะ ข้างในเป็นอย่างนี้ ATLAS Mangosteen นะคะกล่องสีม่วงเขียวพอจะบอกได้ไหมว่ามี fansign หรือเปล่า <laughs> อยากให้มี fansign เพราะว่าแบบเอออยากไปแบบอยากไปคุยกับน้องเขาบ้าง เฮ้ยทุกคนกดมาแล้วมันเจอการเลยเหรอกูตื่นเต้นเอาไว้ทีหลังกันเดี๋ยวขอดูก่อนข้างในว่ามันมีอะไร สิ่งนี้คืออะไรเอ่ย Mangosteen Planet Citizen Citizenship โอ้ภาษาอังกฤษกูเนาะ ข้างในก็มีต่างๆมีข้อความน่ารักน่ารัก จากน้องๆนะคะ เอาจริงปะมาติ่ง T-POP อะแล้วรู้สึกแบบ หลายคนเป็นน้องเราแล้วเออกูอยู่ในวัยที่แบบกูไม่สามารถเรียกไอดอลว่าพี่ได้แล้วเพราะว่า กูเป็นพี่เขามึงน้องแทนแบบน้องแทนเป็นน้องกูสี่ปีกูแบบ ตายละอุ้ยน่ารักสุดๆเลยว่าไหม ดูผู้ชายเหล่านี้สิคะทุกคน เกินไปคือคือทำไมคุ้มมากคือมีหนังสือแบบมี booklet หลายเล่มขนาดนี้ เฮ้ยแก คือรู้สึกว่าแบบงาน visual เขาสวยดีนะ Enjoy and relax with the purple field and the unexpected scenery คือเรารู้สึกว่าโอเคถ้าเราอยากจะซับวงสักวงอะ หนึ่งวงนั้นเพลงต้องดีติดหูแล้วก็เส้นวาไรตี้ต้องเลิศต้องตลกและโดนเส้นเราและเอ่อสองอะเรารู้สึกว่างานที่ค่ายทำหรือว่าเพลงที่ทำอะมันควรจะ ลงทุน แบบว่าเรารู้สึกว่าเป็นผู้บริโภคเราก็อยากได้อะไรที่มัน คุ้มค่าคุ้มราคาและแบบว่าใส่ใจเออเอาง่ายมันคือความใส่ใจนะเราว่านะ ถามจริง คือคนเรามีหน้าแบบนี้ได้ยังไง คือลูกรักพระเจ้าเกินไปไหมจริงๆเราไม่ได้มี first album ของ ATLAS อะเราเลยไม่รู้ว่าอัลบั้มแรกมันเป็นยังไงแต่ว่า ก็รู้สึกว่าน่าสนใจดี เฮ้ย อย่างเราก็ถือว่าเรายังมาติ่งทันอยู่ไม่ได้สายเกินไป อันนี้ก็ดีนะ คือจริงๆฉันยังมีอะไรที่ต้องเรียนรู้กับ ATLAS อีกเยอะมากทุกคนฉันกำลังพยายามทำความเข้าใจเชี่ยเออวิหล่อสัส ท่านโทษนะคะคือ คือเนี่ยเรารู้สึกว่าแบบเอ้ยแต่ละคนน่ารักมากแล้วแบบแต่ละคนก็แบบมีเสน่ห์แบบว่าเท่แล้วก็คือตัวสูงมากกูแบบ ตอนไปเจอตัวเองคือโอ้โหฉันเงยหน้าคุยด้วยแบบนี้คือแบบตัวสูงมากกันทุกคนค่าเฉลี่ยแบบสุดๆอ่ะเออ เนี่ย น่ารักเนาะทุกคนเลย ตอนนี้ก็คือยังต้องทำความรู้จักยังต้องเรียนรู้ว่าแบบแต่ละคนชอบอะไรทำอะไรอย่างงี้ก็ ฝากเนื้อฝากตัวแอชชี่ด้วยกำลังพยายามทำความเข้าใจและ retweet ทุกอย่างที่ตลกในไทม์ไลน์อยู่ จริงปะคือฉันมาติด T-POP ปะแล้วเราเล่นทวิตเตอร์แล้วเรารู้สึกว่าเชี่ยน่ากลัวมากคือศิลปินสามารถเห็นทวิตเราได้เมื่อไหร่ก็ได้ คือมันมีหลายคนที่เราเคยเห็นว่าแบบศิลปินมา quote หรือแบบไม่ได้ทวิตถึงชื่อเขา keyword เขาแต่เขามาเห็น ซึ่งแบบ น่ากลัวมากเป็น culture shock สุดๆ เพราะว่าดิฉันอยู่ด้อมฝั่งตะวันตกฝั่งจีนคือเมนกูแทบไม่มาไทย คือด้อมไทยคือมึงชีวิตเราใกล้กับศิลปินมากกว่าที่คิด ส่วนนี้คืออะไรเอ่ย คือมันคือเป็นการแกะอัลบั้มที่กูเหมือนกูคุยคนเดียวเล่าคนเดียวว่ากูมาติ่ง ATLAS ได้ไง แต่ถามว่าฉัน ฉันก็ไม่สนค่ะ เพราะฉันก็แค่อยากเล่า อ๋อ แล้วนี่ก็เป็นเนื้อเพลง สติกเกอร์ต่างๆนะคะ สิ่งนี้คืออะไร ว้ายมันคือโปสเตอร์อย่างนั้นหรอ interesting ชอบชอบชอบ รู้สึกว่าสีมันจัดจ้านมาก แล้วคือสงสัยว่าทำไมเขาถึงตั้งชื่อว่ามังคุด แต่เอาจริงชอบ แบบที่แรกอะรู้สึกงงกับเพลงนี้เว้ยว่าแบบอะไรวะ มังคุดละมุด ไฟช็อต ถอดปลั๊กอะไรก็ไม่รู้แต่ว่าแบบไม่แบบเออพอฟังนี่มันก็ติดหูเหมือนกันนะเอ้ยมัวแต่ดูอย่างอื่น นี่คือซีดี ซึ่งเป็นรูปมังจุด น่าสนใจมาก แต่จริงๆป้าคือพูดตรงเราก็ไม่ได้ใช้แผ่นซีดีฟังเพลงมานะ แต่เรารู้สึกว่าเอออีกมุมหนึ่งการซื้ออัลบั้มศิลปินก็ก็คงเป็นการสนับสนุนศิลปินอีกทางหนึ่งที่แบบว่า เป็นรูปธรรม แต่ว่าฉันคงไม่ได้แบบ ฉันคือไม่ได้มีเงินเยอะซื้อหลาย ๆ อันอะไรเงี้ยก็ซื้ออันนึงละกัน แต่กูอยากได้การ์ดแท้กับเอวีนะแต่ว่ากูซื้ออัลบั้มเดียวมึงว่ากูจะดวงดีขนาดไหนหรอ แต่ว่านี่มันถึงช่วงเวลาอันสำคัญแล้วค่ะ ฉันได้การ์ดน้องแทสกูนึกว่ามันมีซองหรืออะไรแล้วกูก็หยิบมาแล้วไม่ดูแล้วกูก็พลิกพลิกพลิก น้องแทสรักฉัน น้องแทสรักฉันอ่ะ มึงกูเข้าใจค่ะว่าฟรินละ เฮ้ยมึงกูเข้าใจค่ะว่าการที่เราได้การ์ดมามันเป็นยังไงแล้วเพราะว่ากูเสียการ์ดมากนี่คือ first reaction ส่วนอีกอันหนึ่งเป็นการ์ด nice ค่ะ เป็น nice สีอุ้ย nice สีเขียวมาเลยลูก ก็ขอบคุณค่ะ น่ารักมาก
A few moments later.
น้องแทสรักฉัน น้องแทสรักฉันพ่อแม่พี่น้อง และนี่คือน้องแทสการ์ดน้องแทส fan meet ฮาโลวีน คือไอ้ล่าสุดใช่ป้ะที่มันมีงาน เอช แอล เอ ที่เดอะมอลล์บางกะปิฉันก็ไปแล้วฉันก็แบบว่าไปถึงเดอะมอลล์บางกะปิตอนแบบ สิบสาม ยี่สิบห้า ซึ่งมันอีกห้านาทีอ่ะจะปิดลงฟอร์มแล้ว คือตอนนั้นตอนที่บนรถรถ บี ที เอส อะไรเงี้ยคิดว่าเออถ้ากูทันกูคงมีบุญได้ลุ้นแหละ ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรก็จอยๆแล้วกันยังไงก็ยืนข้างนอกได้ แล้วแบบผลบอกว่าเขาดันขยายเวลาเป็นบ่ายสองฉันก็เลยได้ซื้อรองเท้าคู่นึงแล้วฉันก็ลุ้นไปแค่สิทธิ์เดียว แล้วฉันก็ได้เข้างาน
มือให้ชุด เอช แอล เอ หน่อยครับ
นั่นเป็นค ครั้งเดียวค่ะที่ฉันได้นั่งแถวหน้าโดยที่แบบ ได้นั่งหน้าแบบมุมดีๆ โดยที่แบบว่ากูไม่ต้องไปอยู่ข้างหลังแล้ว ปกติฉันเวลาฉันไปเจอ ATLAS อะฉันไม่ค่อยได้แบบมีเวลาไปจองที่แถวข้างหน้า เวลาไปเจอก็เลยแบบโอเคเน้นยืนดูข้างหลัง หรือว่าอยู่มุมหลังเวทีก็จะเห็นน้องๆหันหลังด้านข้างอะไรอย่างงี้มากกว่า ไม่ค่อยได้ดูมุมหน้าสุด คือครั้งที่ดูหน้าสุดน่าจะเป็นตอนงาน M Choice ที่นั่งประมาณแถวสี่ ซึ่งตอนนั้นมันก็แบบเป็นเรานั่งมุมข้างไงเราไม่นั่งมุมตรงวิวมันก็ไม่ดีขนาดนั้นอะไรอย่างงี้ก็เลยก็เห็นแต่ว่าก็ไม่ได้ขนาดแล้วด้วยความที่มันเป็นโชว์ในงานประกาศรางวัลมันก็ไม่ได้นาน แต่ว่าพองาน เอช แอล เอ ก็คือเรานั่งข้างหน้า เราก็เลยโอ้ยได้เห็นชัดได้ดู performance เขาชัดๆอีกทีนึง ก็รู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆกูก็มีดวงกับน้องเหมือนกันนะเนี่ย คือจบเปิดมาแล้วได้การ์ดใบนี้คือจบ น้องแทนรักน้องแทนรักฉันน้องแทนรักเรา เรามีดวงกับเมนของเรานะคะ เฮ้ยสุขใจว่ะเอ้ยกูอยากแบบประกาศให้โลกรู้ว่ากูได้การ์ดน้องแทน การแกะอัลบั้มก็ประมาณนี้ จริงๆก็ไม่ได้แบบมันก็มีหลายอย่างมาก แล้วก็ข้างในก็ถือว่าแบบน่าจะ fulfill ใจแบบชาวชาว ALIZ และแฟนๆ ซึ่งฉันก็ถือว่า happy มากกับการแกะอัลบั้ม T-POP ครั้งแรก เนื่องจากว่าอัลบั้มก็สวย งาน visual ก็ดี กราฟิกก็ดี แล้วเพลงของน้องก็ดีอยู่แล้ว และ performance ของน้องก็ยิ่งดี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 มากกว่าเดิมไปอีก ก็รู้สึกว่าปี สองพันยี่สิบสาม นี้แบบเป็นปีที่เราเพิ่งได้มารู้จัก ATLAS แบบอย่างเป็นทางการครั้งแรก ซึ่งก็ถือว่าแบบ เป็นเรื่องที่ดีมากๆที่เกิดขึ้นกับเราในปีนี้ เพราะว่าเราไม่ได้ติ่งบอยแบนด์มานานแล้ว ความรู้สึกการติ่งบอยแบนด์ของเราหายไปนานมาก แล้วแบบ ATLAS กลับมาทำให้เราแบบติ่งบอยแบนด์ได้อีกครั้ง ซึ่งมัน spark joy มากแล้วแบบว่าเด็กๆดูเด็กๆแล้วแบบพี่ๆน้องๆในวงอะไรเงี้ย ก็ดูแบบเขาดูสนิทกันมากๆมากๆแล้วแล้วแบบว่าทุกอย่างจังหวะ การเล่นมุกวาไรตี้การอยู่ด้วยกันความสัมพันธ์ต่างๆ มันดูแบบว่าแน่นแฟ้นมากแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบเป็นมิตรภาพที่ดีที่เราแบบว่าดีใจที่เราได้รู้จักเขาแล้วก็ได้เห็นเขา พูดแล้วก็แบบดีใจที่รู้จัก ATLAS จริงๆ เพราะว่าคือนอกจากคอนเทนต์จะโดนเส้นมากๆ แล้วเพลงก็ดีมากด้วย คือเพลงมันมีหลายแนวเวอร์ต่อให้คุณจะชอบฟังเพลงแนวไหน ATLAS ก็จะแบบว่าตอบโจทย์ ของคุณ เพียงแค่คุณเปิดใจ หรือว่าแค่คุณ กินข้าว แล้วคุณไปนั่งดู ATLAS at Play คุณก็จะหัวเราะจนสำลักคือ ATLAS เป็นวงที่แบบแค่เราดูเขาเล่น TikTok หรือว่าร้องเพลงทำโชว์ หรือว่าอะไรแล้วแต่ก็ตามก็ก็คือแบบ fulfill วันอันแบบ แห้งเฉา ของแบบสาวออฟฟิศให้กลับมามีความสุขอีกครั้ง ว่าปีหน้า ปีหน้าน้องๆ เราจะได้เจอกันในคอนเสิร์ตนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy กับการดูฉันหวีดผู้ชายคนใหม่ เพราะว่าฉันไม่ได้อัพมาอัพ YouTube นานมาก แต่ว่าฉันกลับมาเพราะ ATLAS <laughs> ก็ ไว้เจอกันบน Twitter ค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณที่เข้ามาดูค่ะ